สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชุดตู้ครัว Oliver นะครับผมวันนี้เราจะมาบอกว่าชุดตู้ครัวมีแบบไหนบ้างทำจากวัสดุอะไรและตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับชุดตู้ครัวนี้ครับ ครับเริ่มที่คำถามแรกนะครับว่าชุดตู้ครัว Oliver มีทั้งหมดกี่ขนาดนะครับก็เดี๋ยวจะขอเริ่มเป็นจากตู้เตี้ยแล้วก็ไปตู้สูงต่อนะครับตู้เตี้ยตัวแรกตัวนี้เลยก็คือขนาด 1.20 เมตร 20 จะมี 2 บานเปิดคู่ข้างในมีชั้นแบบนี้นะครับสามารถถอดออกได้หรือปรับระดับได้ และด้านขวาก็จะมี 1 ลิ้นชักตัวนี้ข้างในมีถาดสำหรับวางช้อนส้อมมีช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีชั้นโล่งซึ่งชั้นตัวนี้จะเป็นชั้นฟิกละตัวนี้ไม่สามารถถอดได้นะครับตู้ตัวถัดไปครับจะเป็นขนาด 80 เซนเป็นบานเปิดคู่ครับข้างในก็มีชั้นเช่นกันครับสามารถถอดออกได้หรือปรับระดับได้เช่นกันครับผมส่วนตู้ด้านบนจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดครับตัวแรกตัวนี้ก็คือตู้มาวางไมโครเวฟนะครับ ตู้ตัวนี้จะมีขนาด 80 เซน 2 ชิ้นนี้จะมาคู่กันนะครับผม ข้างบนนี้เป็นบานสวิงเปิดขึ้นไปด้านบนครับข้างล่างนี้เราสามารถวางไมโครเวฟได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องรายละเอียดกันนะครับ ตัวต่อมาครับจะเป็นชั้นอเนกประสงค์ตัวนี้ จะมีขนาด 40 เซนเรียกว่าชั้น Oliver 400 ครับ ส่วนตู้ต่อมาตัวนี้ จะเป็นชั้นอเนกประสงค์และมีที่แขวนครับสำหรับวางแขวนทัพพีหรือตัวอุปกรณ์ในครัวต่างๆนะครับ ข้างบนตัวนี้ก็เป็นชั้น เป็นช่องโล่งครับ เก็บของได้ครับเป็นบานเปิดปิดตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจาะรายละเอียดของแต่ละตัวกันนะครับผม สำหรับคำถามสำคัญข้อต่อมานะครับว่าวัสดุของตู้ Oliver ทำมาจากอะไรนะครับตู้ Oliver ทำมาจากไม้ E1 ปิดผิวเมลามีนนะครับตัวนี้มีให้เลือก2สี คือสี chestnut แต่ว่าความเข้าใจง่ายๆก็คือสีน้ำตาลเข้มอีกสีหนึ่งครับก็คือสี light oak ให้เรียกเข้าใจง่ายๆก็คือสีไม้อ่อนตามนี้ครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกที่ตู้วางไมโครเวฟหรือรหัสที่เรียกว่าตู้ไมโครเวฟ804นะครับตัวนี้ คำถามที่พบบ่อยเลยก็คือลูกค้าจะถามว่า2ชิ้นนี้ติดกันไหมวางแยกกันได้ไหมติดคนละที่ได้ไหมคำตอบก็คือนะครับ2ชิ้นนี้นะครับมาแยกกัน ลูกค้าสามารถเลือกติดตามแบบนี้ก็คือเอามาชิดด้านซ้ายหรือย้ายไปด้านขวาก็ได้สำหรับส่วนที่เป็นสีเทาหรือติดไปที่จุดอื่นตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับผมครับสำหรับคำถามสำคัญข้อต่อมาที่ลูกค้ามักจะถามบ่อยๆนะครับก็คือขนาดของช่องไมโครเวฟตัวนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับความกว้างของช่องภายในก็คือ 60 เซนความลึกคือ 40 เซนนะครับแล้วก็ความสูงภายในคือ 33 เซนเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าช่องนี้สามารถวางไมโครเวฟได้จริงหรือไม่นะครับผม นี่ครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็คือใส่ไมโครเวฟอย่างตัวยกตัวอย่างตัวนี้เป็นขนาด 22 ลิตรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไมโครเวฟขนาดมาตรฐานทั่วไปก็คือใส่ได้สบายๆแน่นอนครับข้างในจะมีช่องลอดสำหรับลอดสายไฟแล้วก็ต่อปลั๊กใช้งานได้เลยครับผมครับสำหรับตู้รุ่น 803 รุ่นนี้นะครับคำถามที่พบบ่อยเช่นเดียวกับรุ่นไมโครเวฟก็คือลูกค้าจะถามว่าชิ้นบนกับชิ้นล่างติดกันหรือไม่คำตอบก็คือ 2 ชิ้นนี้แยกอิสระจากกันนะครับลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งได้ตามความเหมาะสมสามารถเลือกเอาชิ้นนี้ไปติดจุดอื่นก็ได้ครับผมครับสำหรับคำถามข้อต่อมาเรื่องการจัดส่งและการติดตั้งนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับทางร้านจัดส่งพร้อมประกอบและติดตั้งให้ฟรีตามพื้นที่ที่กำหนดนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าที่สั่งผ่าน Shopee หรือโซเชียลมีเดียอื่นๆทางร้านจัดส่งให้เป็นกล่องผ่านขนส่งเอกชนนะครับผม ครับสำหรับคำถามข้อสุดท้ายนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งเป็นกล่องไปนะครับก็จะถามว่าประกอบและติดตั้งยากไหมนะครับผมตรงนี้ขออนุญาตแยกเป็น2ส่วนแล้วกันนะครับการประกอบสินค้าตัวนี้ไม่ถือว่ายากจนเกินไปนะครับใช้แค่ไขควงตัวเดียวก็ประกอบได้คือถ้าติดขัดตรงไหนก็สามารถวิดีโอคอลคุยกับช่างของทางร้านได้ครับแต่ส่วนของการติดตั้งตู้แขวนตัวนี้ แน่นอนครับว่าลูกค้าก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมของลูกค้าเองอย่างเช่นสว่านเจาะกำแพงงานติดตั้งอาจจะต้องใช้อย่างน้อย2คนขึ้นไปในการ ช่วยกันจับตู้แขวนแล้วก็ยึดติดกำแพงนะครับผมซึ่งแน่นอนครับทางร้านก็ยินดีให้ความช่วยเหลือให้ความแนะนำผ่านการวิดีโอคอลกับลูกค้าได้ตลอดครับผมลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อทางร้านได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น เบอร์โทรศัพท์ Line อีเมลนะครับหรือทาง Inbox ก็ได้ครับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อก็สามารถกดผ่าน Shopee ได้จากลิงก์นี้ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยครับผมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ